ขอบคุณพระเจ้า เทศกาลกินข้าวใหม่ คือการขอบพระคุณพระเจ้า คำว่าขอบพระคุณพระเจ้ามี มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบครั้งในพระคัมภีร์พระคัมภีร์ใหม่และพระคัมภีร์เดิม แล้วก็สรรเสริญคำว่าสรรเสริญ ก็มีมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบครั้ง ก็เราสรรเสริญพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าการขอบพระคุณพระเจ้าคือ สิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องทำ ว่าหลายคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็ไม่รู้จักขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งที่ถวายไว้ที่นี่ผลไม้ต่างๆไข่ น้ำมัน ของกินหลายอย่างมาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ประทาน แต่สิ่งเหล่านี้คริสเตียนก็ได้รับไม่ใช่คริสเตียนก็ได้รับเพราะพระเจ้าเป็น ผู้ใจดี ผู้ประเสริฐ แต่ว่าคริสเตียนเท่านั้นที่รู้จักขอบพระคุณพระเจ้า กิจการบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดบอกว่า พระเจ้า เป็นผู้ให้ฤดู ฤดู ปลูกผลไม้ ฤดูเกี่ยวเก็บ แล้วก็ฤดูที่เราได้กิน ดีใจปิติยินดี อันนั้นก็ เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่ทุกทุกคน แต่ว่าคริสเตียนเท่านั้นคนที่รู้จักพระเจ้าเท่านั้นที่ขอบพระคุณพระเจ้า สดุดีบทที่หนึ่งร้อยก็บอกว่า เราทุกคน ต้องขอบพระคุณพระเจ้า แล้วก็ร้อง สรรเสริญพระเจ้า ให้เต็มไปด้วยการปิติยินดีในจิตใจของเรา เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราและทุกสิ่งที่มี ในโลกนี้ กับทุกสิ่งที่เรากินเราใช้ ลมที่เราหายใจน้ำที่เราดื่ม ทุกอย่างมาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้ให้เราเป็นผู้รับ ให้ทุกคนปิติยินดีและสรรเสริญพระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิม เทศกาลกินข้าว แบบนี้มีมีสองเทศกาล เทศกาลแรกคือ ถวายผลแรกที่เกิดมา นั้นเราไม่ได้กิน ใครก็กินไม่ได้ ผลแรกที่ได้มาจากไร่นาที่เราปลูกไว้ ก็ต้องไปถวายให้กับพระเจ้า อันนั้นคือวันที่ ถวายกับพระเจ้า นั้นคือ วันนี้ วันอาทิตย์และคนที่ไปถวายนั้นไม่ได้กิน แต่ว่าการขอบพระคุณพระเจ้าการแสดง การขอบพระคุณของเรา ที่ถวายให้กับพระเจ้าแต่เทศกาลที่สองคือหลังจากนั้นอีกห้าสิบวัน ก็มีเทศกาล พระคัมภีร์เดิมก็บอกว่า เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดอาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งวันก็วันที่ห้าสิบ อันนั้นคือวันถวาย ผลไม้ต่างๆที่เราได้รับ แล้วก็ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยถวายสี่ลบหนึ่ง คือสิบลบหนึ่งนี่เราไม่ได้เอาไปที่บ้านเราแต่ว่าเอาไปให้พระเจ้า ที่โบสถ์หรือว่าพระวิหารของพระเจ้า แล้วทุกคน ก็ไป ฉลอง กินข้าวใหม่ อันนั้นคือในภาษา ภาษากรีกก็บอกว่าเพนเทคอส เพนเทคอสเตเพนเทหมายถึงห้าเพนเทคอส เตหมายถึงห้าสิบ คือห้าสิบหลังจากถวายผลแรกที่เกิดที่เราปลูกไว้ หลังจากนั้นห้าสิบวันก็มีเทศกาลเพนเทคอส นะเพนเทคอสคือ ผลไม้ต่างๆทุกสิ่งที่เราได้เกี่ยวเก็บไว้นั้นเอามาถวายให้กับพระเจ้าเหมือนกับที่เราไว้ที่นี่มีมากมาย ผลแรกที่เราถวายพระเจ้านั้นคือ พระเยซูอันนั้นหมายถึงพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วก็ มีชีวิตอยู่ ตลอดชีวิตและไม่ตายเป็นเจ้าชีวิต แต่ วันที่ห้าสิบเพนเทคอสเตเราถวายผลไม้ต่างๆนั้นหมายถึงคริสเตียน ได้เกี่ยวเก็บจากไร่นาของเราแล้วก็มาถวายให้กับพระเจ้า นะเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ก็เหมือนอย่างนั้น เราก็เกี่ยวเก็บมาจากในโลกนี้ แล้วก็ถวายให้กับ พระเจ้า เพราะพระคัมภีร์อีกตรงหนึ่ง ก็บอกว่า เลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อเก้าบอกว่าเมื่อเราเกี่ยวเก็บ ผลไม้หรือว่าอาหารหรือว่าข้าวหรือว่าข้าวสาลี จาก ไร่นาของเรา เกี่ยวเก็บไปถึง ทุกอย่างไม่ได้ ไปนาที่อยู่ข้างๆนั้นต้องเก็บไว้ เราไม่ต้อง เกี่ยวเพราะว่าอันนั้นสำหรับคนยากจนแม่ไม้เด็กกำพร้า เพราะฉะนั้นพระเจ้านั้น ให้เรา การอวยพรของกินแต่พระเจ้าไม่ได้คิดถึงสำหรับคนที่ปลูกเท่านั้น แต่คนที่ไม่มีไร่นาไม่ได้ปลูก พระเจ้าก็อยากจะให้กินและปิติยินดี เพราะฉะนั้นรอบๆที่อยู่ไร่นาก็สำหรับคนยากจนคนเด็กกำพร้า และเลวีนิติยี่สิบสามข้อสิบก็บอกว่า ให้อิสราเอลทุกคน รู้ว่า เมื่อเรา ถึงเวลาที่เกี่ยวเก็บ อันแรก เกี่ยวเก็บผลเร่นั้น เอาไปให้ ปุโรหิต แต่พระเยซูคริสต์ก็บอกว่า มัทธิวเก้าข้อสามสิบเจ็ดก็บอกว่า ถึงเวลาเกี่ยวเก็บแล้ว แต่ว่าคนที่จะไปเกี่ยวนั้น คนที่จะไปทำงานในไร่นานั้นมีน้อย อันนั้นไม่ใช่ไร่นาที่เรา ได้กินผลไม้แบบนั้นคือไร่นาของพระเจ้า ไร่นาของพระเจ้าคือพวกเรา ในโลกนี้ มีคนมากมายที่ต้องการพระเยซูต้องการพระเจ้า แต่ว่าไม่มีใครที่จะ ประกาศให้เขารู้ เพราะเราอยู่ที่นี่ เป็นได้เกี่ยวเก็บมาเหมือนกับที่ ถวายให้กับพระเจ้าแล้ว แต่มีมากมายในไร่นา เพราะว่าการเกี่ยวเก็บในสมัยพระคัมภีร์เดิมผลแรกที่เกี่ยวนั้นคือเกี่ยวนิดเดียว เพราะว่าไร่นาทั้งหมดยังไม่ถึงเวลาที่เกี่ยว แต่เมื่อถึงเวลาเกี่ยวเก็บก็เกี่ยวเก็บทั้งหมดแต่ว่ารอบๆไร่นาก็ไม่ได้เกี่ยวเก็บไว้ให้กับคนยากจน แต่เจ้าของก็เกี่ยวเก็บมา แต่ทั้งหมดไม่ได้เอาไปที่บ้าน สิบลบหนึ่งเอาไปให้กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นพวกเรา เป็นลูกของพระเจ้า คนที่ได้รับ การอวยพรจากพระเจ้า สิ่งที่ถวายให้ที่นี่ พวกเราอยู่ในเชียงใหม่ ไม่มีใคร ที่มีไร่นาไม่ได้ปลูกไว้ผลไม้ แต่ว่าเราก็มีผลไม้เยอะแยะที่นี่ เพราะว่าพ่อเราปลูกอะไร ไปบริษัท ไปทำงานไปรับจ้างไปแม่บ้าน ก็ไปเกี่ยว เงินใช่ไหม สิ้นเดือนก็ได้เงิน เงินนั่นเอา ถวายให้กับพระเจ้าแล้วก็ซื้อมานั่นก็เหมือนกับว่าผลไม้เหล่านี้เราปลูกไว้แล้วก็ถวายให้กับพระเจ้า ทุกคนก็ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แต่วันนี้เท่านั้น เราต้องมีจิตใจที่ถวาย อยากจะถวายให้กับพระเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้า ทุกๆวันเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานทุกสิ่งในทุกวัน